การสืบทอดศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมลงสู่ชีวิตจิตใจของประชาชนและเยาวชนนั้น มีหลากหลายวิถีทาง หนึ่งในแนวทางนั้นก็คือการสื่อด้วยเพลง ซึ่งจะยังผู้ฟังให้มีความสนุกสนานและเข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้น ดังคำกรอนที่นวภาพได้ร้อยกรองไว้ว่า การสืบทอดศีลธรรมนำชีวิต มีหลากหลายวิถีทิศไพศิษฐสาร หนึ่งแนวคือด้วยสื่อเพลงบรรเลงการ ยังผู้ฟังเบาสรานง่ายถึงธรรม
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีท่านผู้ชมนะคะพบกันเช่นเคยเวลาดีๆอย่างนี้นะคะเที่ยงวันทำข่าวค่ะประจำวันอังคารที่1เมษายน2557ขึ้น2ค่ำเดือน5นะคะเวลา 11:30 น.ไปจนถึงเวลาวันนี้เราจะอยู่ถึงกันแค่
แค่
เที่ยงครึ่งเท่านั้นค่ะกับดิฉันภกาทิพย์สังเกตค่ะ
ค่ะ ดิฉันวิชุดาแย้มเพ็งค่ะ
ค่ะและเช่นเคยนะคะมีพระคุณเจ้าอีก2รูปที่มาร่วมคุยข่าวและให้คติธรรมกับเรานะคะพระมหาเป็นเกียรติกิติวิสุทโธและพระอาจารย์จันไทยเขมจันทยาโนจากวัดยานาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ที่วัดยานาวามีอะไรคะพระคุณเจ้า
วันนี้เมื่อเช้านี้นะครับพระอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็วัดยานาวาหลังจากเราได้ประชาสัมพันธ์มาตลอดในการ
อืม
บวชเณรภาคฤดูร้อนนะครับพระ
ใช่ค่ะ
ครับ
อาจารย์
ค่ะ
วันนี้ก็เริ่มโกนหัวกันแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ในตอนเช้ามีเตรียมพิธีแล้วอ่า
ตั้งแต่8 โมงเป็นต้นมา ครับผม
ค่ะ
เมื่อเช้าก็มีเยาวชนมา
อืม
โกนหัวหรือมาสมัครมากมายนะครับพระอาจารย์
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ต่ำกว่า100 คนนะครับวันนี้ก็เป็นวันอุปสมบท
ค่ะ
ในวันบรรพชา
วั
ใช่ค่ะ
น
บรรพชาสามเณร
ครับผม
ค่ะก็
ครับนะก็คือผมไม่รู้นะว่าจำนวนเท่าไหร่ผมได้ยินแว่วๆ260ว่างั้น
ครับเหรอครับ
ค่ะ
เออก็คือ
ก็ถือว่า
ปีนี้เยอะมากครับ
ครับผม
แทบจะล้นศาลานะ
ก็คงจะเป็นการประชาสัมพันธ์ทางด้าน WVTV ด้วยนะครับพระอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็มีญาติโยมมาโทรมาสอบถามก็มากมายนะครับพระอาจารย์ก็เตรียมเป็นเจ้าภาพได้ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารหรือน้ำปานะนะครับ
อืม ครับก็คือ
ค่ะค่ะ
ในส่วนของจำนวนนะสามเณรถ้าเยอะขนาดนี้ นะก็คงจะมีส่วนร่วมก็คือถวาย
อืม
ครับผม
ปัจจัยไทยธรรมในส่วนของภัตตาหารเช้า
ครับ
เพล
ครับผมแล้วก็น้ำปานะ
แล้วก็ใน น้ำปานะ
ค่ะ
ก็เป็นการ
หรือจะเป็นเครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆสบู่ยาสีฟัน
ครับผม
หรือว่าเต็นท์
ครับแล้วก็บาตรผ้าไตรอย่างนี้นะครับอาจารย์ก็ใครที่สนใจก็ร่วมอนุโมทนาด้วยในครั้งนี้ก็วัดยานนาวา
ครับ
ค่ะ
เป็นวันแรกที่บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีมาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาแล้วนะคะพิธีปลงผมนาคเณรนะคะและก็ 10 นาฬิกา30 นาทีเมื่อที่ผ่านมานี้ก็มีพิธีมอบผ้าไตรค่ะ
ค่ะ
ส่วนในวันที่ 2 นะคะถึงวันที่ 7 เมษายนนี้ก็ศึกษาปฏิบัติธรรมณพุทธมณฑลค่ะแล้วก็วันที่10ขออภัยค่ะวันที่ 8 ถึง 14 นี้
ค่ะ
ก็ไปศึกษาปฏิบัติธรรมณอรัญญประเทศนะคะจังหวัดสระแก้วแล้ววันที่ 15 ค่ะวันสุดท้ายก็มีสอบวัดผลแล้วก็ประเมินธรรมนะคะส่วนวันที่ 16 นี้ก็พิธีลาสิกขาค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็น ในงานบรรพชาของวันนี้นะคะค่ะก็จะเป็นขั้นตอนและเวลาต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนของวันนี้นะคะคุณตาข่าวแรกเป็นอะไรคะ
ข่าวแรกนะคะเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์ค่ะ
ค่ะ
สร้างพระมหาเจดีย์พุทธบารมีนะคะ พระพรหมวชิรญาณค่ะกรรมการเถรสมาคมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระมหาเจดีย์พุทธบารมีค่ะวัดขวางชัยภูมิจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะติดตามรายละเอียดได้จากคุณรัติกรสะดวกกิจค่ะ
ผลก่อนนะครับ
พระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาได้เดินทางเป็นประธานสงฆ์ในพิธีวางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์พุทธบารมีโดยมีนายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกันนี้พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการคณะสงฆ์แขกผู้มีเกียรติและพุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมในพิธีจัดขึ้นณมณฑลพิธีวัดขวางชัยภูมิตำบลคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ คณะสงฆ์วัดขวางชัยภูมิโดยพระครูพิราชธรรมสารเจ้าคณะตำบลคอรุมเจ้าวาดวัดรวมกับนายพรชัยองค์วงศกุลคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาจัดพิธีทอดพระป่าสามัคคีและวางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์พุทธบารมีโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นการเฉลิมพระเกียรติบูรพมหากษัตริย์เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนและเผยแพร่พุทธศาสนาและให้การศึกษาในเรื่องราวในประวัติศาสตร์ให้แก่เยาวชนงบประมาณในการก่อสร้างกว่า 30 ล้านบาท
นะครับคุณจริสุดาเสียงทอง
สำหรับพิธีเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าโดยพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา
คุณเข็มพรพรหมศรีคุณจิดาริ
ร่วมดอกไม้มงคลอาทิไม้ขนุนไม้ชัยพฤกษ์และไม้ไผ่สีสุกจากนั้นพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาเดินทางถึงมณฑลพิธีโดยมีคณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนร่วมให้การต้อนรับเมื่อเดินทางเข้าถึงมณฑลพิธีเป็นประธานจุดเทียนนำฤกษ์บวงสรวงเทพาอารักษ์เพื่อสร้างสิริมงคลให้แก่มณฑลพิธี
กรรมการมหาเถรสมาคม
มีพระเถระ พระครูพิราชธรรมสารเจ้าคณะตำบลคอรุม เจ้าวาดวัดพลตำรวจโทวรศักดิ์นพสิทธิ์พร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติร่วมประกอบพิธีบวงสรวง ลำดับสุดท้ายเข้าสู่พิธีวางศิลาฤกษ์โดยพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาได้กล่าวสัมโมทนียกถาแก่ผู้ร่วมงานในครั้งนี้ด้วยพร้อมกันนี้พุทธศาสนิกชนได้ถวายผ้าป่าสมทบทุนเพื่อสร้างพระมหาเจดีย์พุทธบารมีกับเจ้าอาวาสเป็นอันเสร็จพิธี
ด้วยศรัทธา แรงกล้าของญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่รำลึกนึกถึง
จากที่เสร็จสิ้นพิธีการทางด้าน การวางศิลาฤกษ์เป็น
ได้มีโครงการวัตถุประสงค์สร้างพระมหาเจดีย์พุทธบารมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศพม่าแล้วก็ประเทศอินเดียเนปาลประเทศไทยแล้วก็ หลายๆจังหวัดในประเทศไทย วัตถุประสงค์เพื่อ เหมือนเรามีพระบรมสารีริกธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วของ พระพุทธเจ้าแล้วของพระสาวกเจ้าแล้ว เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสเหมือนเรามีเงินเป็นพันล้าน ฉะนั้นเราอาตมาภาพจึงมีโครงการที่จะ สร้างพระมหาเจดีย์พุทธบารมีความกว้าง 40 เมตร ความสูง 49 เมตร จำนวน 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ 1 ก็คือแกนกลางจะมีพระพุทธรูป ปาง พระเจ้าเปิดโลกพร้อมด้วยพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยากรุงรัตนโกสินทร์ พร้อมด้วยบรรพบุรุษไทยที่รักษาผืนแผ่นดินไทยเพื่อให้ชนอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์ชั้นล่างของพระมหากษัตริย์ไทยที่รักษาผืนแผ่นดินไทยให้เรามาอยู่ตลอดรอดฝั่งในขณะนี้ได้
ค่ะก็เป็นเสียงจากพระครูพิราชธรรมสารเจ้าคณะตำบลคอรุมนะคะเจ้าอาวาสวัดขวางชัยภูมิค่ะซึ่งก็เป็นพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างมหาเจดีย์พุทธบารมีนะคะ
สามารถติดตามความเคลื่อนไหว
ค่ะ
ของพระเดชพระคุณได้ที่แฟนเพจวัดยานนาวานะ
ค่ะ
ก็จะมีการปฏิบัติศาสนกิจ นะในแต่ละวันของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณ
ค่ะ
กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวัดวัดยานนาวา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นศาสนกิจอีกอย่างหนึ่งที่ ได้มีการ ปฏิบัติก็คือไปได้รับนิมนต์นะไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ ในการวางศิลาฤกษ์และสร้างพระมหาเจดีย์ นะหากพูดถึงในเรื่องของมหาเจดีย์ นะก็หมายถึงว่าเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ เจดีย์องค์ใหญ่ ที่สังเกตเห็นที่พอจะนึกถึงได้ก็คือ อย่างเช่นเจดีย์พระปฐมเจดีย์นี่ก็เป็นเจดีย์องค์ใหญ่นะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
หรืออย่างสร้างล่าสุดนี่ก็วัดปากน้ำ
อืมค่ะ
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ค่ะ
นี่ก็เป็นพระมหาเจดีย์ชัยมหาเจดีย์มหาราชมงคล
ค่ะ
นะก็คือถ้าเป็นเจดีย์ทั่วไปก็ จะขนาดประมาณกลางๆนะไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีการสร้างเจดีย์ที่ ใหญ่มากๆอย่างเช่น วัดปากน้ำนี่ก็มีหลายชั้นนะครับ
ครับ
ก็มีเจดีย์มีหลายชั้นแต่ละชั้นนี่ก็ มีเรื่องราวแล้วก็มีประวัติมีสิ่งจัดแสดงแตกต่างกันไป อันนี้ก็เรียกว่ามหาเจดีย์ซึ่งแสดงถึงความใหญ่ความโตเพราะฉะนั้นในการสร้างอันนี้ก็คิดว่าน่าจะองค์ใหญ่นะครับ
ครับสามชั้นนะครับอาจารย์
น่าจะ ครับ
ครับก็พูดถึงการสร้างเจดีย์นะครับพระอาจารย์แล้วก็ ไม่ลืมอานิสงส์ของการสร้างเจดีย์ด้วยครับพระอาจารย์
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมการสร้างเจดีย์ก็คือการสร้างสถูปนะครับสมัยโบราณแต่ว่าปัจจุบันนี้เรียกว่าเจดีย์เพราะว่าติดปากมานะครับ
อ๋อสถูปเจดีย์บางทีก็เรียกสถูปเจดีย์หรือจะเรียกเจดีย์เฉยๆก็ได้
ครับผม ครับ ครับก็เราจะได้ยินว่าเจดีย์ทุกวันนี้ด้วยอานิสงส์ของการสร้างเจดีย์อย่างเงี้ยไอพอที่จะญาติโยมผู้ที่มีจิตศรัทธาครับว่าเอ๊ะการสร้างเจดีย์มีอานิสงส์อะไรบ้างนะครับพระ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ ก็ด้วยอานิสงส์ของการทำบุญต่างๆก็มีด้วยกัน ก็คือหนึ่งอะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับพระอาจารย์
ค่ะ
อืม
อันดับแรกสองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
อืม
อ๋อครับ
แน่นอนครับพระอาจารย์ก็มีพระบรมสารีริกธาตุต่างๆซึ่งเป็นของพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยก็ย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วครับ
อ๋อเขาเรียกว่าด้วยพุทธานุภาพแล้วก็ด้วยอำนาจของพระรัตนตรัยนะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเขาไปกราบไปไหว้เนี่ย
ครับก็
ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
ครับผม
ค่ะ
ต่างๆจะคุ้มครอง
ก็นี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองทั้งตัวเจดีย์และผู้สร้างด้วยบุญบารมี
อืม ครับ
ค่ะ
ที่สร้างนะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวงครับ ไปไหนก็จะมีแต่
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรักษาอยู่เสมอ แล้วก็ที่สำคัญก็แน่นอนล่ะทำให้เกิด ในบวรพระพุทธศาสนาแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีความสุขครอบครัวมีความสุขครับพระอาจารย์
อืมค่ะ
นี่ก็คืออานิสงส์ของการสร้างเจดีย์หรือการสร้างฐานวัตถุในพุทธศาสนาของเรา
อืมค่ะก็เป็นการสร้างกุศลอย่างหนึ่งนะคะที่ยิ่งใหญ่ค่ะเราก็ไปต่อกันที่จังหวัด